สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตลาดน้ำแอ่งใหม่นะครับหน้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนี่เองละครับนี่ยามฝนตกก็จะเป็นตลาดน้ำแบบนี้เลยละครับผม เดินซื้อของกลางสายฝนนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วครับผมใครที่ชอบบรรยากาศฝนตกก็มากันเลยนะครับผมยามหน้าฝนเนี่ยคือร้านก็ตั้งแล้วฝนก็เลยตกนะครับไม่รู้จะทำยังไงครับผม ก็ต้องขายครับแบบนี้เลย เนี่ยครับ นั่นบรรยากาศดีแท้เดี๋ยวเราเดินดูที่มีร้านอะไรบ้างนี่ ยามฝนตกก็ต้องคลุมนะครับผม เรียกว่าตลาดน้ำเลยครับผมตอนนี้ ฝนก็ตกฟ้าก็แลบนอน ด้านบนก็รถไฟฟ้าวิ่งมาแล้วครับผม แบบนี้เลยล่ะโอ้ รถก็ยางแตกอีก รถยางรั่วเอา กำแล้วนี่ยางรั่วเลยของพี่ครับ ยางแบนเลยครับ
นั่นเห็นไหม ยางแตกเลย
ยางแตกอีก ฝนก็ตก เอาไงดีล่ะ น่าสงสารนะครับผม พี่เมื่อกี้ยางแตกครับผมอ้าวฝนก็ตกแล้วทำไงอ่ะหาช่างไหนล่ะ เนี่ยเปียกแบบนี้เลยครับน่าสงสารนะครับคือเขาลงทุนมาแล้วนะก็มาตั้งเสร็จแล้วฝนก็มาเนี่ยแหละหน้าฝนก็ต้องเสี่ยงกันนะครับผมค่าเช่าที่ไม่รู้เขาคิดรายวันหรือรายเดือนเนาะ นี่แหละ เฮ้ย คนทำมาหากินนะครับผม ดูดิครับโอ้ นี่ก็ต้องปิดอย่างนี้นะ กันน้ำเข้านะครับเข้าสินค้า นี่คนไม่มีร่มก็ต้องเดินอย่างนี้เลย เปียกเลยครับผม นี่คือตลาดน้ำหน้าอิมพีเรียลเวิลด์นะ แล้วผมจะกินได้เนี่ย ผมเดินมาก็ยังไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้ แต่เปียกมากเลยครับ เออ นี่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 ขับแบบนี้ แล้วก็จูดใส่เออ เอาไงแล้วผมนี่บางคนก็ดีใจนะฝนตกรำเลยครับผม นี่ความสุข เอาไงล่ะทีนี้เรา น่าสงสารนะครับผม เอาไงล่ะเราทีนี้ มากันนะครับตลาดน้ำหน้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะครับผม